โครงการ Krabi Pride Film Festival สองพันยี่สิบห้า ก็จะจัดขึ้นที่กระบี่ณลานปูดำวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะฮะ ซึ่งเป็นเดือน Pride Month เป็นเดือนที่ตรงกันทั่วโลก แล้วก็ทางกระบี่ก็จะมีขบวนพาเหรด ของ ถนนหลากสี แล้วเขาจะทาสีเป็นสายสีรุ้ง แล้วก็ มีจัดเสวนาภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับ แอล จี บี ที แล้วก็ ภาพยนตร์สั้นที่เราคัดเลือกมาจากการประกวด แนวคิดที่เกี่ยวกับกระบี่เมืองศิลปะ แต่ว่ามี แอล จี บี ที เป็นนักแสดงหลัก แล้วก็เชิญผู้กำกับภาพยนตร์มาจากทั่วประเทศ มาให้ความรู้เรื่องการถ่ายทำภาพยนตร์ แล้วก็มีหนัง จะเป็นหนังที่ติดต่อไว้ก็คือเอ่อเรื่องยูเรนัส ที่แบบเป็นหนังแนวยูริผู้หญิงกับผู้หญิงนะฮะ ก็จะฉายในเทศกาลเป็นเป็นภาพยนตร์เปิดเปิดตัวของเทศกาล แล้วก็ช่วงมีนาคม จะมีจัดเทศกาลศิลปะที่กระบี่ เขาก็จะเอา teaser หรือ trailer ของโครงการไปเผยแพร่ก่อน แล้วก็จะประชาสัมพันธ์ให้นักศึกษาหรือประชาชนทั่วไปส่งภาพยนตร์มาประกวด ภาพยนตร์สั้นที่เกี่ยวกับธีมของเรื่องเรา แล้วก็เราคณะกรรมการคัดเลือก แล้วก็เดือนมิถุนาก็จะเอามาฉาย โครงการนี้เพิ่งจะเริ่มปีแรก แล้วก็พูดได้เลยว่าเป็นครั้งแรกที่มี Pride Film Festival คือเราจะจดลิขสิทธิ์ ก็คือว่าถ้าทั่วโลกใครจะจัดใช้ชื่อว่า Pride Film Festival ต้องมาขอที่เรา เพราะว่าประเทศเราเป็นประเทศที่เปิดเรื่องของ ของเอ่อความหลากหลาย ซึ่งที่ผ่านมาก็เพิ่งมีจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมไป ประเทศเราก็จะเป็นประเทศที่โด่งดังทางด้านนี้มากที่สุด ก็อยากให้ทุกคนมาร่วม ในงานกระบี่ Pride Film Festival ซึ่งจัดครั้งแรกของโลกนะฮะ Pride Film Festival ครั้งแรกของโลก ซึ่งยังไม่มีที่ไหนจัด แล้วประเทศเราถือว่าแข็งแรงในเรื่องของ Pride Film มาก แล้วก็เราจะมีเพจให้ติดตามก็คือเป็นเพจของ Pride กระบี่ Pride แล้วก็เข้าไปดูใน Facebook ได้ฮะ เขาจะมีเพจของเขาคือปีแล้วเขาจัดเขาจัดแค่ขบวนพาเหรดแต่ปีนี้จะมี Film Festival เข้าไปร่วมด้วยฮะ